เรื่องคุณพิธาก่อน เรื่องของเรื่องคือคุณพิธาเนี่ยแกจตุรมิตร
ไปดูกรุงเทพคริสเตียนู
ไปด
อ่า
แกเป็นกรุงเทพคริสเตียน
ที่นั่งพิเศษ
ที่นั่งพิเศษ
ใช่ไหม
ไปโดนรุ่นพี่กรุงเทพคริสเตียนโห แล้วไปเจอจตุรมิตรอีกคนนึงเอาเสื้อใส่อย่ามายุ่งกับแปลอักษรของก
อืมูครับ
ใช่ไหมก็ปรากฏว่าคุณพิธาเนี่ยแกก็แกก็ดีนะเฉยๆแหละแกก็นั่งเฉยๆเฉยๆ
แกบอกผมไม่เกี่ยวอ่าบอกว่าแกก็ตอบ
อืม แล้วก็มีคน
ตอบว่าผมไม่เกี่ยว
คนไปขึ้นป้ายบอกว่าแฮชแท็ก เลิกบังคับแปลอักษรใช่ไหม
เลิกบังคับแปลอักษร ที่ตึกของจุฬา
อ่าที่ตึกของจุฬาขึ้นไม่ได้ไงไม่รู้เนาะ
ใช่ไหมครับแล้วบอกว่ามีบอกมีความเสียหายนะ มันไปทำเลยขอบเขิบของเขาพังเหมือนกันนะ
แล้วมันขึ้นไปได้ไงไม่รู้เนี่ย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 
อ่า ครับ
แกก็เออจตุรมิตรพี่คนนี้นะ
อืม
ทีนี้ปรากฏว่า ก่อนหน้านี้ แกก็เคยให้สัมภาษณ์คือตรงนี้แหละตรงนี้แหละจุดนี้แหละคนไปขอสัมภาษณ์แกก่อนที่จะเกิดกรณีชูเสื้อว่าอย่ามายุ่งกับแปลอักษรของกูอ่ะอย่าเสือกมายุ่งแปลอักษรของกูอ่ะ
ครับ อืม อืม
แกได้ไม่สัมภาษณ์หน้าตาเฉยเลยก็เรื่องแปลเขาก็ถามแกว่าเรื่องแปลอักษรแกก็พูดแบบว่าแก้มแก้มกึ่งๆนะแล้วแกก็บอกว่าเรื่องแปลอักษรนี่เออผมก็ เคยแปลอักษรมาสองครั้ง
ครับ
คนก็อ้าว ในเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเขาก็ตกใจเอ๊ะเขาก็เอ๊ะคุณยอดเขาก็เอ๊ะเอ๊ะหนึ่งคือแกเคยให้สัมภาษณ์รายการโต๊ะหนูแหม่มเว้ยว่าแกออกไปเรียนเมืองนอกตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปีที่นิวซีแลนด์
ฮะ อันนี้แกพูดเองเลยในการให้สัมภาษณ์อืม
อ่าอ่า ซึ่งถ้าแกถ้าแกเคยแปลอักษรมาแล้วสองครั้งแปลว่าแกต้องแปลตอนเก้าขวบครั้งหนึ่งตอนสิบเอ็ดขวบอีกครั้งหนึ่งซึ่งอยู่ชั้นประถม
ครับ
เขาบอกว่าแปลอักษรนี่ไม่ไม่ไม่นิยมใช้เด็กประถม จะมาจะใช้เด็กมัธยม นะเพื่อที่ว่าแบบเพราะยังเด็กอยู่นะ
เออ คนคำพูดที่ ไปให้สัมภาษณ์กับคุณหนุ่มแหม่มนะครับว่าไปอยู่นิวซีแลนด์สามเดือนแรกร้องไห้ทุกวันตอนนั้นสิบเอ็ดขวบ
เออ ครับตอนนั้นสิบเอ็ดขวบครับ
อืม ครับ
ทีนี้ปรากฏว่าพอมันเกิดเรื่องนี้ขึ้น อยู่ดีๆเชียวคนก็อ้าวเขาก็จับโป๊ะ
อืม
เอ้ยเอ็งออกไปสิบเอ็ดขวบเอ็งแปลอักษรได้ไงนี่
ครับ
ก็เลยมีคนไปเปลี่ยนในวิกิพีเดียประวัติพิธาว่าไปเรียนนิวซีแลนด์ตอนสิบหกปี
อ่า
แล้วก็มีรูป ไปมีรูปออกมามีรูปหลุดออกมามีคนไปขุดรูป พอไปสิบหกปีปุ๊บคนไปขุดรูปเลยอ่ะดูรูปเป็นรูปพิธาถ่ายกับเพื่อนเรียนกรุงเทพคริสเตียน ก็ดูแลโตแล้ว โตแล้วก็น่าจะประมาณสิบหกแหละมสามเป็นรูปมสาม เขาก็บอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นพิธาเนี่ยต้องไปประมาณสิบหกปี คือเขาเรียนไม่จบมีก็มีคนพูดว่าเขาเรียนไม่จบมสาม
ครับ
เขาเรียนไม่จบมสามคือไปตอนนั้นอ่ะจริงๆเด็กเรียนไม่จบมสามในส่วนใหญ่จะไปกันถ้าไปตอนเด็กๆอะนะนี่ไง เออพิธาโตแล้วไม่ใช่สิบเอ็ด กรุงเทพคริสเตียนก็แสดงว่าหนึ่งโกหกว่าฉันไปตอนอายุสิบเอ็ด แต่ถ้าเขาไปตอนอายุสิบหกตอนมสามเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไปแปลอักษรมาแล้วสองครั้งคือหนึ่งตอนนั้นสองปีมีทีใช่ไหมล่ะเขาก็นับปีพศกันพิธาอาจจะขึ้นแปลอักษรวันลูกเสือโลกหนึ่งสองจตุรมิตรหนึ่ง
อืม
ก็คือทำไมไม่บอกเรื่องจริงไปล่ะฉันเคยแปลอักษรมาสองครั้ง ลูกเสือโลกหนึ่งจตุรมิตรหนึ่งและฉันน่ะออกจากม สาม โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนกลางคัน แล้วฉันไปเรียนต่อนิวซีแลนด์
อืม
ไม่มีใครเขาว่าอะไร
ครับ
แต่นี่คือโกหกซ้ำซาก โกหกไปเรื่อยโกหกจะเป็นนิสัยคนโกหกไม่ทำชั่วไม่มี
อืม
อืมเนี่ยแหละค่ะก็เลยกลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยตอนบ่ายสองเรื่องมันจบลงตรงนี้พิธาเงียบไป นะแนวร่วมพิธาเงียบไป นะเอ่อไม่มีไม่มีใครไม่มีใครออกมาพูดเลยสักแอะเอ็ดดี้อัสดางโยมนาคออกมา ถามพิธาว่าเรื่องไหนจริงเรื่องไหนโกหกกันแน่ คุณคุณจะต้องตอบให้ได้เราต้องหาคำตอบกันต่อไปว่าถือว่าเป็นเกมที่พิธาเอามาให้เราเล่น รวมทั้งเรื่องขึ้นเชียร์กีฬาจตุรมิตรก็เช่นกันจตุรมิตรก็เช่นกันหาคำตอบกันต่อไปแต่คนที่โดนจับโกหกซ้ำๆเนี่ยและยังมีคนศรัทธาเนี่ยมันเป็นปัญหาสังคมที่เราจะต้องร่วมมือกันหาทางแก้ไข อย่าปล่อยให้คนที่หลอกลวงสังคมกลายเป็นบุคคลต้นแบบให้กับเด็กเยาวชนและคนในสังคมเอาเป็นแบบอย่างมิฉะนั้นเราจะได้คนโกหกมาปกครองบ้านเมืองและดูแลความเป็นอยู่ของเรา เนี่ย เอ็ดดี้อัสดางโยมนาถ แล้วเอ็ดดี้บอกว่าพิธาพูดจากปากว่าไปเรียนต่อนิวซีแลนด์ตอนอายุสิบเอ็ดเอ็ดดี้ก็ให้หลักฐานมาเลยเว้ยปัก และภาพนี้คืออะไรภาพตอนเรียนม สาม ที่กรุงเทพคริสเตียนจริงหรือไม่ ถ้าจริงแปลว่าไปนิวซีแลนด์ตอนสิบเอ็ด แล้วมีภาพเรียนม สาม ต้องหมายความว่าเรียนม สาม ตอนอายุสิบขวบ ก็แปลว่าต้องเรียนป หนึ่ง ตอนอายุสองขวบ ใครโกหกโกหกทำไมมันแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆป่วยมากไหมถ้าป่วยไปหาหมอ <laughs> อัสดางอยู่มานะถ้าป่วยไปหาหมอ อัสดางก็บอกว่าอย่างนี้
เดี๋ยวนะถ้าเดี๋ยวนะถ้าจริงเนี่ยบอกว่าเรียนมสามตอนอายุสิบขวบใช่ไหม
อัสดางบอกว่า
ภาพนี้คือภาพสิบขวบเหรอ
ไม่ขนได้แข้งขึ้นแล้ว
เออ เป็นภาพเด็กสิบขวบจริงๆเหรอ
เขาบอกว่าเป็นห่วงเพื่อนๆของพรรคพรรคของผู้ป่วยที่สำคัญคืออันนี้เป็นอาการแกก็บอกว่านี่คืออาการที่เรียกว่าอาการผิดปกติ
เออนะ
pathological liar ทางเป็นอาการผิดปกติทางจิต ผู้ป่วยจะพูดโกหกได้เรื่อยๆโดยจุดประสงค์คือเพื่อเรียกร้องความสนใจหรือมีความต้องการเพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง
ครับ อืม
การรักษามักจะติดขัดตรงที่ว่าผู้ป่วยไม่ยอมรับความป่วยของตัวเองหรือไม่ยอมก้าวออกมาจากโลกมโน เคสพิธาก็เช่นกันควรต้องอาศัยความเชี่ยวชาญของจิตแพทย์และกำลังใจจากคนรอบด้านที่จะช่วยชักจูงให้พิธาออกมาบำบัดรักษา
อืม ครับ
อืม
เดี๋ยวทีมงานลองเปิดไปที่ ที่วิกิพีเดียอีกทีนะครับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ลอง search ดูเนี่ยส่งไปทางไลน์ให้แล้วนะฮะ น่าสนใจอย่างนี้พี่ปองคือในขณะที่เราพูดกันว่าตกลงมันเปลี่ยนไปสิบเอ็ดไปเป็นสิบหกเนี่ย
อืมอืม อืม
ผมกลับไปเปิดอีกรอบนึงเนี่ยกลับมาสิบเอ็ดอีกแล้วนะ
สิบเอ็ดเนี้ย
เอออะไรยังไงตกลงยังไงเนี่ยทำไมมันมาสิบเอ็ดอีกแล้วอ่ะ
ไปเรียนก็มันมีคลิปไง
ก็
คลิปในรายการพี่หนุ่มแหม่มไง
ตกลงผมผมอันนี้อันนี้ผมเปิดล่าสุดจริงๆใช่ไหม
เพราะถ้ามันไม่มีคลิปถ้ามันไม่มีคลิปเนี่ยเธอจะเป็นสิบหก
วิกิพีเดีย เพื่อให้มันตรง
แต่มันมีคลิปเธอต้องเป็นสิบเอ็ดแต่อีภาพนี้มันภาพเรียนชั้นอะไรอ่ะ
มสาม
แล้วนี่ชุดโรงเรียนอะไรอ่ะ
อัสสัม
กรุงเทพคริสเตียน
เอ้ยกรุงเทพคริสเตียน
แล้วนี่เด็กอายุสิบเอ็ดเหรอ
ไม่ใช่ฮามิลตัน ไม่ใช่ฮามิลตัน
ไม่ไม่ใช่ฮัมเบชันแล้วนี่อายุสิบเอ็ดเหรอ
อ่า
เออคนได้แข้งขนาดเนี้ยอายุสิบเอ็ดเหรอ
เออตกลงมันอะไรกันแน่
มันโกหกมันป่วยไง
อ่า
กิจทัศน์ชัยประสิทธิ์เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยดู ดู ลงมาลงมาหน่อยลงมาหน่อยอันนี้ก็จะเล่าที่บอกว่าปฐมปฐมวัยการศึกษาต้องลงมาอีกครับ
เป็นนักเกี่ยวนัก ลงไปนิดนึงอ่ะสไลด์ลงมา
ที่เขาเขียนปฐมวัยปฐมวัยและการศึกษา อ่าเราไปดูอีกอีก
เออ คือแก้กลับมาเป็นสิบเอ็ดแล้ว
ลงมาหน่อย